It's been a hell of a week at the office.
David Corenswet ก้าวขึ้นเป็น Superman คนใหม่ใน Superman เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้การกำกับของ James Gunn ด้วยแรงบันดาลใจจาก All Star Superman และคริสโตเฟอร์ รีฟ David Corenswet เตรียมตัวทั้งด้านร่างกายและจิตใจเพื่อรับบท Superman เขาศึกษาคาแรคเตอร์จาก comic และภาพยนตร์เก่า โดยเฉพาะ Superman The Movie ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และ Smallville ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในวัยเด็ก เขายังฝึกการพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ทรงพลัง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากคนในครอบครัวของเขาเอง ส่วนทางด้านจิตใจนั้น คอเรนสเวตยอมรับว่าเขารู้สึกกดดันกับการรับบทที่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง เขาใช้วิธีการทำสมาธิและพูดคุยกับผู้กำกับ James Gunn เพื่อสร้างความมั่นใจ ในการ screen test ครั้งแรกกับเรเชล บรอสนาแฮน ผู้รับบท Lois Lane เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกเหมือนมีเวทมนต์ ซึ่งช่วยให้เดวิดมั่นใจในเคมีของเขาและเธอ ชุด Superman ของ David Corenswet ได้รับการออกแบบให้ย้อนกลับสู่ความคลาสสิกด้วยสีแดงน้ำเงินสดใสและสัญลักษณ์ S อันโดดเด่น แต่เพิ่ม texture และความสมจริง เขาเล่าว่าการฟิตติ้งชุดครั้งแรกทำให้รู้สึกเหมือนได้กลายเป็นตัวละครจริงๆ ชุดนี้ทำให้เขารู้สึกถึงพลังและความรับผิดชอบ ซึ่งแฟนๆ ถึงกับเอ่ยปากว่าเหมือนหลุดออกมาจาก comic ยังไงอย่างนั้นเลย ร่วมเดินทางไปกับคลาร์กเคนต์ในการค้นหาสมดุลระหว่างฮีโร่และมนุษย์ใน Superman วันนี้ในโรงภาพยนตร์
Ow! Ow! Stop it! Stop! Sit! Sit! Stay!